สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนนพรัตน์พัฒนาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูตองอีกเช่นเคยในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูนะคะพาเด็กๆนะมารู้จักในส่วนของเรื่องของดินนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ดินมาจากไหน ดินมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทบทวนให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักส่วนประกอบของดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดินนะคะ แต่ละแห่งเนี่ยจะมีลักษณะแล้วก็สมบัติของดินที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณส่วนประกอบของดินทำให้ดินมีลักษณะเนื้อดิน การจับตัวของดิน สีของดิน ปริมาณธาตุอาหารของดินนะคะ แตกต่างกันออกไป ดินที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช หรือว่าดินดีเนี่ยจะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ 4 ส่วน แล้วก็มีปริมาณส่วนประกอบของดินนะคะ ดังตัวอย่างในหนังสือในหน้าที่ 127 นะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของลักษณะของหินนะคะ หินก็จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันก็คือ 1 ผงหิน เศษหิน แล้วก็เศษหินขนาดใหญ่นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของดินนะคะ ที่เหมาะแก่การเพาะปลูก ส่วนประกอบของดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูกเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือส่วนแรกเลยคือส่วนที่อยู่ด้านบนสุดก็จะเป็นพวกซากพืช ซากสัตว์ หรือองค์ประกอบที่มีชีวิต 5 ส่วน หรือเราเรียกง่ายๆว่า ฮิวมัสหรืออินทรีย์สารนะคะ ส่วนถัดมาก็คือพวกเศษหินหรือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะคะ ส่วนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 45 ส่วนคือเยอะที่สุดนะคะ ในส่วนประกอบของดินเนี่ย ถัดมาค่ะ ก็จะมีน้ำและอากาศนะคะ น้ำและอากาศจะมีอย่างละ 25 ส่วนนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกิจกรรมการเรียนรู้ของเรานะคะ ในหน้าที่ 128 ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปในหน้าที่ 128 แล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบส่วนประกอบของดินนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้บอกไปแล้วว่า กว่าจะมาเป็นดินเนี่ยมีอะไรอยู่ภายในดินบ้าง มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ ที่รวมกันจนเกิดเป็นดินนะคะ เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดดูนะ เมื่อเด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบครบแล้วนะคะ ทีนี้มาดูคุณครูตองจะพาเด็กๆเฉลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยว่าเด็กๆจะตอบถูกกันไหม ดินนะคะก็จะประกอบไปด้วย 1 อากาศนะคะ แล้วก็น้ำ อากาศและน้ำอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คืออากาศและน้ำเนี่ยจะแทรกอยู่นะคะ อยู่ระหว่างช่องของเนื้อดินนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีฮิวมัสนะคะ แล้วก็พวกเศษหินเล็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าใครตอบผิดนะคะ ให้แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะในข้อที่ 2 เรามาดูซิว่าดินเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ดินนะคะจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ต่อเมื่อ เกิดจากการแตกหักสลายของหินและแร่นะคะ โดยกระบวนการผุพังและการกร่อน รวมตัวกับพวกซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังนะคะ เนื่องจากแบคทีเรียและรา การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้หินและซากพืชซากสัตว์ กลายเป็นดินเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะคะ ต่อมาค่ะในแบบฝึกหัดในหน้าที่ 129 ข้อที่ 3 ให้นักเรียนเขียนองค์ประกอบของดินในช่องว่างของแผนภูมิให้ถูกต้อง จากหน้า 129 เนี่ยเด็กๆสามารถเปิดไปดูตัวอย่างนะคะ องค์ประกอบของดินในหน้าที่ 127 แล้วก็นำมาเขียนเติมลงไปในช่องว่างแล้วก็ตอบให้ถูกต้องได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เขียนคำตอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยนะคะ ส่วนที่เป็นสีแดงๆคือส่วนที่เยอะที่สุดนะคะ เหมือนที่คุณครูตองเคยบอกไปแล้วก็คือส่วนของหินและแร่นะคะ มีทั้งหมด 45% ด้วยกัน ถัดมาค่ะ ส่วนที่อยู่ด้านบนสุดแล้วก็น้อยที่สุด ส่วนนี้ก็คืออินทรียสารนะคะ มีทั้งหมด 5% ถัดมาค่ะ ส่วนนี้คือส่วนของน้ำ 25% แล้วก็อากาศ 25% ค่ะ ทีนี้ข้อที่ 4 แล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะอ่านแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์ตาราง ลักษณะของดินจากแหล่งต่างๆ แล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ในหน้าคำตอบที่ถูกต้อง จากตารางนะคะจะมีแหล่งที่เรานำดินมานะคะ มีทั้งหมด 4 ตำบลด้วยกัน คือตำบลคอ มีดินลักษณะสีแดง เม็ดดินขนาดใหญ่ ตำบลกอ สีดำนะคะ มีดินลักษณะสีดำ เม็ดดินขนาดเล็ก ตำบลงอ มีดินสีน้ำตาลอ่อน เม็ดดินขนาดเล็ก และตำบลขอ มีดินสีเทา เม็ดดินขนาดเล็ก จากตารางเราจะนำข้อมูลที่มีนะคะ มาตอบคำถามในข้อที่ 4.1 ถึง 4.5 กันนะคะ เรามาดูคำถามกันเลยนะคะ ข้อที่ 4.1 ดินจากแหล่งใดมีฮิวมัสมากที่สุดนะคะ เราต้องย้อนกลับไปดูว่าฮิวมัสคืออะไรนะคะฮิวมัสก็คือตัวที่ย่อยซากพืชซากสัตว์นะคะ แล้วก็ทำให้ดินเนี่ยมีลักษณะเป็นสีดำนะคะ ดังนั้นข้อที่ 4.1 เราจึงตอบว่าดินจากตำบลกอนะคะ ดินจากตำบลกอ เพราะว่าดินจากตำบลกอเนี่ยมีสีดำข้อที่ 4.2 ถ้าต้องการปลูกพริกขี้หนูสวนขาย ควรใช้ดินจากแหล่งใดนะคะ การที่จะปลูกพืชผักให้สวยงามเนี่ยจะต้องมีแร่ธาตุมีธาตุอาหารอยู่ในดินนะคะ ซึ่งตำบลที่มีแร่ธาตุมีธาตุอาหารอยู่ในดินนะคะ ก็คือตำบลกอนะคะ ต่อมาข้อที่ 4.3 ดินจากแหล่งใดน้ำไหลผ่านได้เร็วที่สุดนะคะ การที่น้ำจะไหลผ่านดินได้เร็วนะคะ เกิดจาก1ความหนาแน่นของเม็ดดินนะคะ ซึ่งดินแต่ละตำบลเนี่ยก็จะมีขนาดของเม็ดดินที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งตำบลคอมีเม็ดดินขนาดใหญ่ ส่วนตำบลกอขอและงอนะคะ มีเม็ดดินขนาดเล็ก การที่เม็ดดินขนาดเล็กนะคะ เมื่อมีน้ำไหลผ่าน จะมีช่องว่างระหว่างดินเนี่ยที่จะให้น้ำไหลผ่านเนี่ยน้อยนะคะ ซึ่งต่างจากตำบลคอ ซึ่งเม็ดดินขนาดใหญ่นะ เมื่อเอาเม็ดดินเนี่ยมาวางดู เอาน้ำเทใส่ลงไปเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีช่องว่างระหว่างเม็ดดินเนี่ยเยอะกว่านะคะ ซึ่งดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือตำบลคอค่ะ น้ำไหลผ่านได้เร็วที่สุด ต่อมาข้อที่ 4.4 ดินจากบ่อทรายมีลักษณะเหมือนดินจากแหล่งใดนะคะ เด็กๆลองทายดูสิคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือลักษณะเหมือนตำบลคอนะคะทำไมถึงบอกว่าดินจากบ่อทรายมีลักษณะเหมือนตำบลคอ ก็เพราะว่าดินทรายนะคะ ก็จะมีลักษณะไม่อุ้มน้ำคล้ายๆกับตำบลคอ ซึ่งตำบลคอทำไมดินถึงไม่อุ้มน้ำเพราะว่าดินมีลักษณะเป็นเม็ดใหญ่ทำให้น้ำไหลผ่านได้เร็วนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 4.5 นะคะ ถ้าต้องการดินที่มีลักษณะเหมือนดินจากตำบลกอไก่เนี่ยต้องนำดินจากแหล่งใดนะคะ เอามาใช้ปลูกพืชผักนะคะ ดินจากการระเบิดของภูเขา หรือว่าดินจากนาข้าว หรือว่าดินจากแปลงดอกไม้ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ดินจากแปลงดอกไม้ สาเหตุที่เราจะต้องนำดินนะคะ จากแปลงดอกไม้มาใช้เพาะปลูก ก็เพราะว่า จากแปลงดอกไม้เนี่ยมักจะมีฮิวมัสมีธาตุอาหารอยู่ในนั้นนะคะ เนื่องจากว่าดินจากแปลงดอกไม้เนี่ยมีซากพืชซากสัตว์เนาะย่อยสลายลงไปในดินทำให้เม็ดดินเนี่ยเป็นสีดำนะคะ ซึ่งเหมือนกับตำบลกอนั่นเอง เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะก็มีในเรื่องของส่วนประกอบของดินมาฝากเด็กๆเพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมารู้จักชนิดของดินกันสำหรับสัปดาห์นี้เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูตองด้วยนะ วันนี้คุณครูตองลาไปก่อนสวัสดีค่ะ